สวัสดีครับ วันนี้ผ่านมาแถวที่เนินมะปรางนะครับ พิษณุโลก มาดูวิวสวยๆนะครับ บริเวณนี้คือเป็นบริเวณแถวบ้านมุงนะครับ บ้านมุงอำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศสวยๆให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภูเขาหินปูน เรียงรายไปเลยนะครับบรรยากาศบ้านมุง พิษณุโลกนะครับ บ้านมุงเนินมะปราง พิษณุโลก อันนี้คือนาข้าวนะครับ โอ้โหกำลังออกรวงเหลืองอลามนะครับ น่าจะใกล้เกี่ยวได้แล้วนะครับ โอ้โห สวยงามมากนะครับ ข้าว วิวด้านหลังก็จะเป็นภูเขา ภูเขานะครับถัดจากภูเขาลูกนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเขาค้อนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของเนินมะปรางพิษณุโลกนะครับ นี่ภูเขาหินปูนนะครับ สวยนะครับนะครับ วิวสวยๆ ภูเขาสวยๆนะครับ ทุ่งนาเขียวๆ บรรยากาศสบายตาลองหนีความวุ่นวายจากเมืองหลวงนะครับ มาพักผ่อนตามต่างจังหวัดบ้างนะครับ รับรองว่าโอ้โห ชีวิตนี้ยังมีดีอีกเยอะนะครับ ไม่ไม่ใช่มีดีแต่ในเมืองนะครับ ตามชนบทนี่โอ้โห บรรยากาศสุดยอดเลยนะครับ อากาศดีบริสุทธิ์นะครับ โล่งสบายตาดีนะครับเดี๋ยวยังไงถ้าสมมติว่ามีบรรยากาศสวยๆนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน โอเค บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ